ทุกคนรู้ถ้าหนูไม่เคยทำร้ายใครเลยหนูพูดให้ร้ายใครไม่เป็นอ่ะมีแต่คนอ่ะมาทำร้ายหนูก่อน แล้วหนูต้องยอมให้เขาทำแบบนี้ตลอดไปไหมหนูก็อยากมีที่ยืนของหนูบ้างหนูออกมาแล้วก็ให้หนูได้ใช้ชีวิตหนูบ้างสิ
เอิร์นอะจะออกมาพูดเรื่องทำร้ายร่างกายที่เป็นคลิปค่ะ ที่เป็นข่าวในคลิป หนูแค่อยากจะออกมาปกป้อง ตัวหนูเอง แล้วก็หนูไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ซึ่งเขาอยู่ในระดับนั้นแล้ว แล้วเขายังต้องมาทำร้ายร่างกายหนูอีก หนูไม่ หนูไม่โอเคค่ะ หนูไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน หนูไม่ได้ ถึง หนูไม่เคยทำใครก่อนอยู่แล้ว พอแบบมาเจอแบบนี้หนูแบบเสียใจมากๆ เขามาเขามาคุยเรื่องแฟนเก่าหนู
หนูแค่อยากรู้
พอหนูอธิบายไป เหมือนเขาบอกว่ามึงอย่า มึงอย่าเสียงดัง มึงอย่าขึ้นเสียง อืม เขาบอกหนูแบบนี้ มึงอย่าขึ้นเสียง แล้วก็พอ พอหนูบอกว่า เอ้า แล้วคุณไม่ฟัง